รวมตัวตรงเอาโพสต์ครับทุกคน เอทีไอเปมทำหน้าที่หน่อยดิ
สะพายหมดก็ถามหาสะพายอยู่เนี่ย
เจออีก
ไปให้เขาถูกนะครับ อีกคนนี้
หนึ่งนัดหนึ่งนัด
อีกคนนี้
reload reload
จะได้ไปเติมของ
ไอ้เหี้ยอะไรนะระเบิด
สองนัด
ทางแล้วนี่
อ้าวพังแล้วเหรอโอเค
เฮ้ยจากไหนวะ
เขาว่าง
เฮ้ย
ซ้าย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 แนวเราเลยซ้าย
โอ้
เขามาตรงปิงเขามาตรงปิง
เขามาตรงปิง
อ๋อ
ไหน รถถังทุกคน
ตก observe observe observe
แล้วคุณจะรอด
กันสิ
ตรวจโมง
ขาว
รถอีกคัน
โอเคผมวางไอเอาโบนไว้ตรง เทพผ่าน
รถอีกคันในผมทางขวาครับ
โอเค
เออหลังเรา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 
น่าจะตายแล้ว
พอให้แน่
ไม่น่าจะรอด
ผมทำ repair ไว้ใน
ตั้งเอาโพสตรงจุดจุ้ยใหม่
รถถังที่ผ่านไปยัง โหคุณโคตรเจ็บเลยนี่หว่า
เคลียร์เลย
กำลังถอนแกลลี่ศัตรูครับ
เอ๊ะ